สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 20 กรกฎาคมปี 2568 นะครับ วันนี้มาอัปเดตสำหรับในส่วนของผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเดือนสิงหาคมนะคือเดือนหน้านั่นเองนะครับ เรามาเช็คกันนิดนึงนะครับสำหรับเดือนสิงหาคม ตรวจสิทธิ์นะครับบัตรเดิมผู้ใช้ในปัจจุบันมีส่วนลดต่ออีก3เดือนนะก็มาเช็คกันนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับช่วยเหลือค่าครองชีพนะครับรัฐบาลโอนช่วยเหลือ ต่อเนื่องนะสำหรับเดือนสิงหาคมปี 2568 โดยยังคงได้รับค่าก๊าซหุงต้มนะครับก็80 บาทต่อคนนะครับในเดือนกรกฎาคมนะครับจนถึงกันยายนนะปัจจุบันเนี่ยกรกฎาคมใช่ไหมครับเดือนหน้าสิงหาแล้วก็อีกเดือนหนึ่งก็คือกันยานะครับใน3เดือนนี้ก็ได้รับส่วนลด80 บาทนะครับผมเพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย ในครัวเรือนนะครับรวมไปถึงวงเงินช่วยเหลือซึ่งกดเป็นเงินสดไม่ได้นะครับ 1,545 บาทนะครับก็จนกว่าจะมีการทบทวนเงื่อนไข การลงทะเบียนใหม่นะครับหรือว่ารายใหม่นะครับหรือรวมไปถึงในเรื่องของการยกเลิกสิทธิประโยชน์นะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับผมก็ได้รับอยู่นะครับดังนั้นครับในเดือนสิงหาคมนะวงเงินเข้าบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ช่วยเหลือค่าครองชีพนะครับให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ใช้จ่ายนะครับได้ผ่านบัตรประชาชนโดยแบ่งไทม์ไลน์วันจ่ายเงินแล้วก็วงเงินที่สามารถใช้สิทธิ์ดังนี้ในวันที่1สิงหาคมเนี่ยนะครับก็ประกอบไปด้วยวงเงินซื้อสินค้าอุปริโภคและบริโภค300บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ วงเงินค่าเดินทางอันนี้แบบเหมาจ่ายนะครับ750บาทต่อคนต่อเดือนนะครับส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะ80บาทนะต่อ3เดือนมาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปานะครับอันนี้ได้รับส่วนลด100บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับ มาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าได้รับ315บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับแล้วก็วันที่20สิงหานะครับก็จะเป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ200บาทต่อเดือนนะครับผมนี้ก็เป็นสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์นะครับในเรื่องของการรับเบี้ยคนพิการซึ่งมีบัตรประจำตัวผู้พิการแล้วก็ได้รับเบี้ยความพิการ800บาทต่อเดือน วงเล็บครับโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ ด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักของผู้ที่มีสิทธิ์หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ที่มีสิทธิ์หรือผู้รับมอบอำนาจที่ใช้รับเงินเบี้ยความพิการ800บาท รวมนะครับจะได้รับเงินเนี่ย 1,000 บาทต่อเดือนนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการตรวจสอบสิทธิ์ดังกล่าวนะครับก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ gov นะ welfare .cjd.go.th นะครับเพียงกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้น สำหรับขั้นตอนการตรวจนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน1เข้าไปที่เว็บไซต์ดังกล่าวกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วกดปุ่มตรวจสอบนะครับ หน้าก็จะแสดงผลการตรวจสอบใช่ไหมครับหากเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก็จะแสดงรายการที่ได้รับสิทธิ์เช่นก๊าซหุงต้มค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับค่าโดยสารรถบขส.ค่าโดยสารรถไฟนะฮะ แต่ถ้าไม่ได้รับสิทธิ์นะครับใดๆก็จะปรากฏข้อความไม่พบสิทธิ์นั่นเองนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แจ้งกันสำหรับในเรื่องของวิธีการตรวจสอบสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับภาพประมาณนี้นะยังไงเดือนนี้เดือนกรกฎาคมนะครับก็ได้รับปกติถูกไหมครับแล้วก็เดือนหน้าเดือนสิงหานะครับผมก็ยังได้รับอยู่แล้วก็เดือนกันยายนนะครับก็ยังได้รับอยู่อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอีก3เดือนนะถ้านับเดือนนี้ด้วยนะครับในปีงบประมาณพ.ศ. 2568 นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าหลายท่านก็ให้ติดตามผู้ที่จะลงทะเบียนรายใหม่นะครับผมอันนี้ก็แน่นอนก็ทางด้านของรัฐบาลทีมหลักเนี่ยกระทรวงคลังนะครับตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าอื่นใดเพิ่มเติมสำหรับกลุ่มรายใหม่นะอันนี้แจ้งกันก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวทางช่องเราเนี่ยติดตามให้นะครับถ้ามีความคืบหน้าอื่นใดนะครับที่เป็นประโยชน์สำหรับกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าใช้สิทธิ์อยู่ในปัจจุบันก็ติดตามไว้นะครับนะหลายท่านก็สอบถามมา นะครับก็เป็นสิทธิ์ที่ได้รับปัจจุบันอยู่แล้วนะทำไมมาแบ่งปันก็เป็นการนะครับอัปเดตนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็อยากจะทราบข้อมูลนะสิทธิ์ที่ได้รับอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอัปเดตในเดือน นั้นๆไปนะครับผมก็แจ้งให้สมาชิกทุกท่านรับทราบกันนะครับผมเพื่อจะได้รับทราบอย่างต่อเนื่องถ้ามีการเปลี่ยนแปลงหรืออย่างที่บอกไปครับในเรื่องของการกำหนดเงื่อนไขนะครับการลงทะเบียนต่างๆสำหรับสิทธิ์นะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับทราบข้อมูลกันนะครับผมก็ภาพประมาณนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะครับเดี๋ยวครั้งหน้ามีรายละเอียดอื่นใดเพิ่มเติมนะครับเราจะนำกลับมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอย่างแน่นอนนะครับผมวันนี้ลำลาไปแล้วครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ